เราไม่รู้จักวิธีคิดที่มองไปข้างหน้าก้าวหน้าแล้วก็ยกระดับความคิดให้สูงขึ้นแล้วก็ทำสื่อที่เกี่ยวกับธรรมะอย่างผมทำแอนิเมชันเรื่องพระพุทธเจ้าเนี่ยคือยอมรับเลยว่ารู้ตัวว่าต้องเจ๊งไม่เป็นท่าแต่ก็ต้องทำมันต้องมีรากแก้วรากฐานแล้วแต่ก็ไม่ได้สิ่งที่ดีที่สุดบอกได้เลยแต่ว่าพยายามความตั้งใจนี้ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพราะไม่มีใครโดดเดี่ยวมากครับไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีสื่อไม่มีองค์กรของรัฐไม่มีอะไรมาช่วยเท่าที่ควรคือมีมันก็มีบ้างจะพูดไม่มีเลยก็ไม่ได้แต่มันน้อยเกินไปที่พูดนี้ไม่ได้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นนะครับแต่หมายความว่าอยากให้ช่วยกันเยอะๆ ในหลวงท่านพระราชทานคำไว้3คำคือรู้รักสามัคคีผมว่า3คำนี้3คำนี้คือหัวใจสำคัญคือเอาความรู้ที่ถูกต้องเป็นตัวตั้งสร้างความรักให้เห็นความรู้เป็นคุณค่ามีคุณค่าแล้วก็ช่วยกันทำสามัคคีช่วยกันทำทุกวันนี้เราไม่ค่อยสามัคคีกันไม่ค่อยช่วยกันทำชั่วสามัคคีดีแตกกันนะฮะมันก็เลยเป็นแบบนี้พอจะทำอะไรดีสักอย่างนึงก็ทำกันไม่รอดน่าเสียดายน่าสงสารนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้ายังมีนี้ต่อไปเนี่ยเด็กเยาวชนไทยจะหมดอนาคตจริงๆแล้วมันหมายความว่าประเทศไทยก็ต้องคอยซื้อสื่อซื้อสิ่งดีๆเวลานึกถึงสารคดีดีๆก็ต่างประเทศทั้งนั้นน่ะแล้วก็ซื้อมาด้วยมูลค่าที่ราคาสูงแล้วคนดูไหมก็ดูแสดงว่าเราต้องการสิ่งดีๆแต่เราไม่รักกันเองอ่ะคนไทยไม่ค่อยเห็นความสำคัญของกันเองพอของคนไทยคิดของคนไทยโอ๊ยไม่เอาหรอกคนไทยคิดได้แค่นี้ไปซื้อของนอกดีกว่าเราไม่ค่อยส่งเสริมก็เลยไม่มีใครอยากคิดนะมันเป็นปัจจัยมันเป็นกลไกไม่มีคนส่งเสริมมันก็ขาดไปนั้นท่านทุกคนต้องมาช่วยกันอดทนหน่อยนะฮะอดทนหน่อยเวลาสื่ออะไรที่ไม่ดีปิดเถอะครับช่วยกันลบเรตติ้งของเขาอย่าให้เขาได้ใจว่าโอ้ฉันเนี่ยทำละครมาเป็นคนดูเยอะๆแต่มันก็ยากนะเพราะคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ชอบดูละครก็น่าสงสารนี่น่าเสียดายนะครับสื่ออินเทอร์เน็ตต่อไปก็จะเป็นภัยสังคมอีกมากมายที่แฝงไปเรื่อยๆก็ ห่วงใยจริงๆนะครับถ้าใครมีอะไรที่จะช่วยกันได้ก็ขอให้เรียกกันมาช่วยเถอะครับแล้วก็มารวมพลังกันแล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆไปผมเชื่อว่าพลังแห่งการบอกต่อเนี่ยมันก็ยังช่วยให้เด็กๆของเรานั้นรอดได้ครับก็ขอขอบคุณมากและขออนุโมทนาไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ก็จริงๆแล้วดูว่ามันก็ต้องอาศัยทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคสังคมด้วยนะครับ คุณหมอคิดว่าภาครัฐกับภาคสังคมนี้สามารถจะผลักดันได้สักขนาดไหนครับ
ก็ ไปด้วยกันได้นะครับเราสามารถจะผลักดันให้เราก้าวหน้าไปได้แน่ๆนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับเพียงแต่ว่า ทุกวันนี้มันยุ่งเหยิงเหลือเกินนะฮะก็ต้องมี ทุกอย่างจำไว้นะฮะ เราอย่าเพิ่งไปมองว่าสังคมต้องทำอย่างนี้คนต้องทำอย่างนั้น ตัวเราก่อนนะตัวเราก่อนเนี่ยต้องผลักดันตัวเราก่อนทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาได้จากคนคนหนึ่งที่มีสิ่งที่ดีคิดมาแล้วผลักดันตัวเองไปเรื่อยๆนะครับขอให้จากตัวเราเองเนี่ยก่อนไปก่อนเลยนะครับและรัฐบาลเนี่ยหน่วยงานที่เป็น กระทรวงต่างๆที่มีหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยลงมาช่วยผลักดันให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
สังคมมูลนิธิต่างๆช่วยกันผลักดันอีก ผมว่าอนาคตเราจะสดใสได้
ครับก็ เดี๋ยวให้คุณธนเทพทิ้งท้ายสั้นๆนิดนึงนะครับคิดว่ามีอะไรพูดกับน้องๆที่นั่งฟังกันอยู่ไหมฮะทิ้งท้ายละ
ก็เกี่ยวกับเรื่องสื่อดีๆครับว่าสื่อดีๆทำไมมันจะไม่มีในโลกหรืออะไรคือจริงๆเนี่ย สื่อทุกอย่างเราอาจจะมองได้ว่ามันดีหรือไม่ดีครับขึ้นอยู่กับที่ตัวเราแต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือควรเราต้องมีภูมิคุ้มกันและการนึกคิดว่าการรับสื่อเนี่ย ควรจะสื่อเนี้ยควรจะรับเพราะอะไรหรือไม่ควรจะรับเพราะอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเราอาจจะต้องมีพยายามหาความรู้ด้วยส่วนหนึ่งว่าโอเคไอเนี้ยเรียกว่าอะไรสื่ออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะไรคือที่เรียกว่า hoax อะไรเรียก phishing เพื่อการรับสื่อเกี่ยวกับนี่คือเรื่องแค่เรื่องพื้นฐานนะครับ ส่วนในส่วนต่อมาเนี่ยมันอยู่ที่สภาพการนึกคิดและก็จิตใจแล้วครับอย่างประเทศไทยก็มีปัญหาอยู่หนึ่งอย่าง ซึ่งอันนี้อาจจะเกี่ยวกับข้องกับผู้ปกครองและคนทั่วไปคือ ทัศนคติในแง่ลบของคำว่าจิตแพทย์ ครับคือแบบพ่อแม่จะคิดว่าโอเคลูกฉันมีปัญหาลูกฉันติดเกมถ้าฉันไปหาจิตแพทย์แสดงว่าลูกฉันเป็นคนมีปัญหาทางจิตเป็นโรคจิตแล้วจะกลัวมีประวัติมีอะไรแต่ว่าการที่ทุกคนปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยจะทำให้ปัญหาทุกอย่างมันลามและใหญ่โตขึ้นนะครับ
ก็จริงๆวันนี้ฟังกันมานะครับผมคิดว่าได้เกร็ดอะไรดีๆกันไปเยอะนะครับลองกลับบ้านดูนะครับวันนี้เราดูว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนในการร่วมสร้างสรรค์สังคมออนไลน์ดีๆหรือยังนะครับมีส่วนในการสร้างสรรค์สื่อดีๆออกมาไหมมีส่วนในการที่เสพเฉพาะสื่อดีๆไหมนะครับแล้วก็มีส่วนในการสื่อสารให้คนอื่นๆได้ฟังได้รู้เห็นสื่อดีๆหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณวิทยากรของเราทั้ง3ท่านนะครับคุณแทนคุณจิตอิสระนะครับคุณธนเทพพรกุลวิไลแล้วก็คุณหมอประการถมยางกูลครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ